สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับโต๊ะพูลนะคะ ยี่ห้อ Rasson รุ่น Victory 2 Pro Tournament ค่ะ โต๊ะพูลเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการเล่นกีฬาเท่านั้นนะคะ เพราะการออกแบบที่หรูหราของเขาเนี่ยยังสามารถนำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ในการประดับบ้านได้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของ Rasson Victory กันค่ะว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ตัว top ด้านบนกันเลยตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ phenolic resin ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับที่ใช้ผลิตลูกพูลซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานต่อการขีดข่วนและทนความร้อนความชื้น และ top ด้านบนนะคะยังมีจุด diamond ที่ทำมาจากเปลือกหอยมุกเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวโต๊ะอีกด้วยค่ะ โต๊ะ Rasson มาพร้อมกับหินชนวนทั้งหมด 3 แผ่น ซึ่งแต่ละแผ่นเนี่ยมีความหนา 30 มิลลิเมตร และโต๊ะ Rasson ยังมาพร้อมกับยางชิ่งอาร์ทิมิสที่ขึ้นชื่อเรื่องของการตอบสนองการเด้งของลูกได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ มาดูในส่วนของหลุมกันนะคะ หลุมเนี่ยจะเป็นแบบ drop pocket แล้วเขาออกแบบมานะคะ ให้สามารถบรรจุลูกได้ถึง 10 ลูกด้วยกันระหว่างเล่นเกม แต่ว่าเมื่อกี้แอบลองหยอดแล้วได้มากกว่านั้นอีก เดี๋ยวเรามาลองหยอดกันว่าได้เท่าไหร่ นี่นะคะ เริ่มเลย 1 นะคะ 2 10 11 และสุดท้ายนะคะ 12นี่นะคะจะบอกว่าดีไซน์ของเขาออกแบบมาเพื่อแบบบรรจุลูกได้เยอะจริงๆ เดี๋ยวต่อมานะคะเรามาดูด้านล่างของโต๊ะกันค่ะ ในส่วนของตัวโต๊ะนะคะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะเฟรมอลูมิเนียมพร้อมกับ level box ตัวปรับระดับน้ำ 22 จุด และ Rasson Victory 2 Pro มาพร้อมกับฐานและขาโต๊ะที่โดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยดีไซน์รูปตัว V ที่สง่างามจากทุกมุมมองและเพิ่มเสน่ห์ให้กับทุกพื้นที่ และโต๊ะตัวนี้นะคะยังสามารถปรับระดับน้ำได้ที่ขาอีกด้วยค่ะ Rasson Victory 2 Pro เป็นการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่หรูหราทันสมัยที่มาพร้อมกับความทนทานของตัวโต๊ะนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ